โบวี่ อัฐมา โต้เป็นเศรษฐีแล้วหลังเดินหน้าลุยธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ทำโครงการบ้านติดริมเขาทุ่มเงินแปดหลักเต็มที่ลั่นยังไม่รวยแค่พอมีกิน ขึ้นแท่นเศรษฐีคนใหม่ของวงการบันเทิงไปแล้วสำหรับโบวี่ อัฐมา ชีวนิชพันธ์นักแสดงสาวที่ชื่นชอบการรีโนเวทบ้านจนตอนนี้ผันตัวไปทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เดินหน้าทำโครงการบ้านหรูติดริมเขาที่สระบุรีไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยกลายเป็นหนึ่งในดาราที่ประสบความสำเร็จในเส้นทางการทำธุรกิจเป็นอย่างมากล่าสุดโบวี่ อัฐมาได้ออกมาเปิดใจถึงการลงทุนทำโครงการอสังหาริมทรัพย์จังหวัดสระบุรีทุ่มเทเต็มที่ด้วย passion ที่มีเตรียมเดินหน้าในสายงานอสังหาริมทรัพย์เต็มตัวในอนาคตพร้อมโต้ที่ใครหลายคนต่างเรียกเธอว่าเศรษฐีนีอันที่จริงเพียงแค่พอกินพอใช้เท่านั้นล่าสุดทำอสังหาริมทรัพย์เปิดโครงการบ้านใช่ค่ะจับพลัดจับผลูไปทำโครงการบ้านเป็นบ้านริมเขาที่อยู่จังหวัดสระบุรีเป็นหุ้นส่วนหลักค่ะมีหุ้นหลายคนไม่ได้รวยขนาดนั้นมีทั้งหมดเจ็ดสิบยูนิตค่ะเป็นบ้านหลังละประมาณสองล้านกว่าบาทสามล้านแต่เป็นบ้านวิวเขาที่สระบุรีเริ่มต้นมาจากที่เราตกแต่งภายในใช่ไหมใช่เริ่มต้นจากการที่เราเป็นอินฟลูเอนเซอร์สายแต่งบ้านเราก็จะมีทำคอนเทนต์พวกการแต่งบ้านสร้างบ้านอยู่ตลอดแล้วก็มีรีวิวโครงการบ้านต่างๆด้วยทีนี้ก็จับพลัดจับผลูจริงๆตอนแรกไม่ได้ตั้งใจทำพอดีกว่าธรรมสถานที่โบไปปฏิบัติธรรมอยู่ข้างๆเขามีให้ประมูลเลยมีคนชวนไปซื้อเราก็เลยไปซื้อมาเจอปัญหาอะไรบ้างกับการเป็นเจ้าของโครงการเองเรียกว่าเป็นประสบการณ์มากกว่าจริงๆปัญหาสำหรับโบรู้สึกว่าไม่ได้ถือว่าเยอะนะคะมันเป็นแค่เรื่องจุกจิกระหว่างทางที่เราต้องเรียนรู้ว่าอ๋ออันนี้เราต้องแก้ปัญหาแบบนี้แต่มันไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่เพราะว่าเราอาจจะได้ทีมงานดีด้วยหุ้นส่วนเราก็ดีเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างโครงการหมู่บ้านอยู่แล้วก็เลยค่อนข้างสบายในเรื่องของการดูแลคุณภาพโครงสร้างโครงการหมู่บ้านชื่อเสียงของเรามีส่วนช่วยในการขายบ้านไหมมีส่วนช่วยในเรื่องของการที่เราเป็นอินฟลูเอนเซอร์ในเรื่องของการแต่งบ้านเพราะจะมีแฟนๆที่มาติดตามซื้อเพราะคลิปเราเราก็รีวิวเขาอาจจะติดตามเราอยู่แล้วและชอบสไตล์การตกแต่งพอเราทำโครงการออกมาเขาก็ตามมาดูตามมาซื้อแสดงว่าเราก็เอาประสบการณ์ของเรามีอุตรอยในโครงการด้วยไหม ส่วนใหญ่จะเป็นประสบการณ์จากการที่เราทำบ้านเองมากกว่าจากที่ผ่านผ่านมาเราก็สร้างนู่นนี่มาเรื่อยๆเราก็มีประสบการณ์ในเรื่องของการทำนู่นนี่แต่ยังไงก็แล้วแต่มันก็ยังมีข้อผิดพลาดค่อยๆแก้ไขและเรียนรู้เอาไปพัฒนาขึ้นไปอีกถือเป็นก้าวแรกของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ของเราเต็มตัวแล้วกันคือทำก้าวแรกในแบบตัวเต็มคือก่อนหน้านี้มันทำกระจุกกระจิกอันนี้คือเป็นรูปร่างมากที่สุดมูลค่ารวมก็น่าจะอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบล้านค่ะหลายคนก็มองว่าเป็นเศรษฐีนีแล้วไม่ไม่ไม่ค่ะไม่ต้อง inbox มายืมเงินนะคะคือเราลงทุนเนื่องจากเราไม่ได้กู้ดังนั้นเงินเราก็ยังหมุนอยู่ในโครงการค่ะคือเรายังไม่ได้เป็นเศรษฐีนีจริงๆกลัวจะเข้าใจผิดว่ารวยอ๋อเปล่าค่ะเอาเป็นว่าเรามีกินมีใช้พอดีแต่ไม่ได้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีนีขนาดนั้นเป็นอาชีพที่รองรับในอนาคตหรือเปล่าเผื่อวันไหนไม่ได้ทำงานในวงการบันเทิง จริงๆเส้นทางอาชีพที่จะไปต่อจากนี้ก็จะเป็นแนวอสังหาริมทรัพย์ทั้งหมดมีโปรเจกต์ต่อไปที่วางแผนไว้แล้วค่ะก็อาจจะฝากติดตาม